สวัสดีครับพบกับช่อง TDEDCLUB คือชิคืนนี้จะพาทำรายการวิเคราะห์บอลลาลีกาสเปนคู่ระหว่างบาร์เซโลนาจะเปิดบ้านรับเยือนของทีมโอซาซูน่าและคืนนี้เปิดที่เจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนาเป็นฝ่ายต่อราคามาที่1ลูกครึ่งควบ2-5จะลงสนามที่เวลาตี 3ตรงของค่ำคืนนี้ทัศนะในเกมนี้บาร์ซ่าต้องเสียมาร์คกาเซโดกองกลางเพิ่มเติมหลังจบเกมลีกล่าสุดส่วนลิดเดียงที่เหลือยังเป็นหน้าเดิมการจัดทัพวางในระบบ 4-2-3-1 เอริกกาเซียจะเสียบแทนเปาคูบาชีที่ยังไม่ค่อยฟิตกองกลางใช้เฟอร์กี้เดยองจะลงมาเดินเกมร่วมกับเปรดี้ปีกซ้ายเฟมินโรเปสก็จะได้ลงแทนราฟินยาที่ติดภารกิจทีมชาติยังไม่พร้อมช่วยงานโอซาซูน่าต้องรอเช็คความฟิตเอโซโบโยโมที่เพิ่งกลับมาจากการรับใช้ทีมชาติส่วนลูคัสตอโรกองกลางยังต้องรอเช็คความฟิตส่วนกองหน้าไบอันซากราคุโดริมเส้นตัวเก่งก็ยังไม่พร้อมใช้งานเพราะการบาดเจ็บคาดว่ามอยเซนโกเมสตัวเก๋าจะลงเข้ามาทำหน้าที่โดยลาดตาข่ายร่วมกับอันเดบูดิเมียราอูกาเซีย2กำลังสำคัญบาซ่ามีปัญหาผู้เล่นไม่มากหลังเกมทีมชาตินักเตะอาจจะเหนื่อยจากการทำศึกหนักแต่นักเตะที่หมุนเวียนลงสนามยังแกร่งกว่าผู้เล่นโอซาซูน่าเยอะฟอร์มการเล่นกำลังไปได้สวยชนะ4เกมติดเกมรุกยิงเยอะมา2เกมติดโอซาซูน่าฟอร์มไม่ดี3นัดหลังเก็บได้แต้มเดียวล่าสุดก็แพ้คาบ้านให้เกตาเฟ่ Head to Head เจอกันที่สนามนี้บาซ่าผูกขาดเอาชนะมาโดยตลอดบอลดีกว่าชัดเจนต่อราคาไม่แพงมากยังมองว่าบาร์เซโลน่าจะเก็บ3แต้มได้ไม่ยากเกมนี้เทใจไปบอลต่อเกมนี้เห็นควรเลือกเชียร์บาร์เซโลน่าเหมาะสมกว่าครับเอาละครับขอให้ปังกันทุกคนชอบก็จัดขัดก็สวนใครที่ไม่มีที่ลงทุนมันทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง TDEDCLUB ของเราด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ